ขอร้องเถอะลูกไปอย่าทำอย่างนี้โอ๊ยไม่เอาโอ๊ยไม่เอา ไม่เอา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 ช่วยด้วย
ใครที่เป็นคุณยายคุณตานี่รู้เรื่องนี้แล้วเนี่ยรู้สึกสะเทือนใจมาก คืออย่างนี้ค่ะ คุณยายเนี่ยเลี้ยงหลานมาตั้งแต่ต้นเลย ตั้งแต่คลอดจนกระทั่ง2 ขวบ ปรากฏว่าพ่อแม่เขาแยกทางกัน แล้วจู่ๆพ่อเขาค่ะ มาหาแล้วก็บอกว่าขอเอาไปเที่ยวหน่อย สักพักค่ะ เด็กเริ่มไม่ยอม หลังจากนั้นฉุดเด็กไปเลยนะคะ จากระยองไปไกลถึงศรีสะเกษดูช่วงวินาทีที่คุณยายกรีดร้องอย่างหนักค่ะ
ไม่เอาเดี๋ยว เอาอุ้มแบบป๊าป๊าอุ้มก่อนป๊าป๊าอุ้มก่อน เดี๋ยวป๊าป๊าไปนี่นะเดี๋ยวป๊าป๊าพาไปเที่ยว ไป แม่
ไม่เอาครับโอนไม่ทำอย่างนี้ครับ
สิทธิ์ของผมผมจะพาลูกไปเที่ยว
ไม่เอาครับไม่เอาครับ
ผมจะพาลูกไปเที่ยว
ไม่เอาครับ ไม่เอาหนูอย่าทำอย่างนี้ไม่เอา
เป็น
หนูอย่าทำขอร้องเถอะลูกไปอย่าทำอย่างนี้โอ๊ยไม่เอาโอ๊ยไม่เอา ไม่เอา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 ช่วยด้วย
อุ๊ยสงสารคุณยายอะค่ะ
คุณยายใจจะขาดเลยค่ะ
เนี่ยอีกมุมหนึ่งนะเนี่ยตอนพ่อเขาคือกิติพัฒน์อุ้มลูกไปแล้ว แล้วรถคันนี้ไม่ใช่รถของกิติพัฒน์นะคะ เป็นรถของเพื่อน ซึ่งเพื่อนเนี่ยขับมาคือไหว้วานว่าช่วยมารับลูกหน่อย หลังจากนั้นค่ะ คุณยายตั้งสติแล้ววิ่งมาแล้วก็โทรศัพท์ พยายามที่จะโทรศัพท์ เพื่อที่จะขอความช่วยเหลือ คือคุณยายบอกจะเป็นลมจะเป็นลมแล้วมีหลานน้อยเด็กน้อยอยู่นะ
ครับ
ยายป๊าป๊าเขาเอาน้องไปแล้วเนี่ยค่ะคือเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ โดยคุณยายจินตนาบอกว่าเนี่ยหัวใจแทบสลายเลย ต้องบอกว่าเค้าโครงเรื่องนี้มันเกิดจากอะไร เกิดจากที่ลูกสาวของคุณยายเนี่ยเลิกลากับผู้ชายคนนี้ไป แต่ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้กลับมาเอาหลานไป โดยที่คุณยายเป็นห่วงคือหนึ่งเขาไม่เคยเลี้ยงมาก่อนเลยแล้วเด็ก
ครับ
อืม
ร้องไห้อยู่ตลอดเวลานะคะ หลังจากนั้นคุณยายเดินทางไปแจ้งความให้ตำรวจนั้นติดตามตัวหลานมาเพราะว่าเป็นห่วงใจจะขาดมากเลยนะคะ ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปคุยกับคุณยายจินตนา น่าสงสารมากเพราะอะไร คุณยายอะค่ะกอดตุ๊กตาของหลานน่ะ คือตุ๊กตาตัวนี้เป็นตุ๊กตาเน่าซึ่งหลานชอบมากอายุ2 ขวบ
เด็กจะติดเนาะ
แล้วคือมันใช่แล้วมันจะมีกลิ่นหลานด้วยคุณยายกอดไปดมไปร้องไห้ไปมีจังหวะหนึ่งญาติโทรมาให้กำลังใจคุณยายบอกว่าเสียใจเหลือเกินฉันเอาหลานกลับมาไม่ได้ค่ะ
ที่ป้าผ่าตัดหลังมาน่ะถ้าป้าล้มป้าตอนแรกไม่รู้สึกเจ็บหรอก แล้วมันก็เริ่มเจ็บเรื่อยๆไงตอนนั้นเราตกใจเนาะ
ไม่รู้ตอนนี้หนูห่วงลูกหนูมากจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เพราะว่า
ป้าหมอนป้าทำไมชีวิตป้าเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้ไง
มันมีคนไอคนที่เขามาทำร้ายร่างกายแม่หนูที่เขาปีนกั้นน่ะ
ป้าภาวนาว่าไอ้
เขาหนูโทรหาเขาเขาไม่รับแล้วเขาโทรกลับเขาก็บอกหนูก็บอกว่าเอาลูกหนูไว้ที่ไหนแล้วเขาก็บอกว่าผมไม่รู้ผมเพิ่งตื่นเขาพูดแบบคนตีนน่ะแล้วเขาก็บอกว่า
หลานมา มัน ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้มันไปอยู่ที่ไหนตำรวจเขาก็เดินหาเรื่องเนาะแต่ใจเรามันร้อนเรากลัวหลานเราเป็นไรกลัวมันร้องใจขาด
แฟนเก่าหนูฝากบอกว่ามึงเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยนะมึงแจ้งความไปเลย มึงแจ้งความไปเลย แล้วมึงจะมีสิทธิ์เจอลูกน้อยที่สุดคราวนี้คือหนูกลัวมันจะทำอะไร
ตุ๊กตาหมาเน่ามันก็ไม่เอาไม่ได้เอาไปนะมันมาอุ้มไปเลยรองเท้าก็ไม่ได้เอาไป ก็เหมือนอย่างที่ในคลิปนั่นแหละป้าสู้สุดชีวิต
คือว่าใครที่เคยเลี้ยงหลานเนี่ยต้องเข้าใจความรู้สึกคุณยายจินตนามากๆเลยนะคะคือคุณยายเป็นห่วงเพราะอะไรพ่อไม่เคยเลี้ยงลูกมาก่อนเลย
ครับ
แล้วเด็กอ่ะไม่คุ้นเวลาที่ตื่นมาหรือว่าอยู่กับพ่อเขาต้องร้องไห้เขาต้องตกใจเขาต้องเรียกหาแม่หายายอยู่ตลอดเวลาแน่นะคะซึ่งตรงนี้คุณยายก็บอกว่านอนไม่หลับเลยจริงๆไม่รู้จะทำยังไงตอนนี้เป็นห่วงแต่หลานจะอยู่ยังไงจะกินยังไงนะคะทีนี้เราก็เลยไปคุยกับทางคุณแม่ชื่อคุณส้มซึ่งก็เป็นลูกของคุณยาย คือจริงๆแล้วมันมีเคสก่อนหน้านี้ด้วยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคือคุณส้มเนี่ยเล่าย้อนกลับไปว่าเธอถูกทำร้ายร่างกายจากพ่อของเด็กเนี่ยตั้งแต่เธอตั้งครรภ์ตอนนั้นไม่กล้าบอกแม่เลยนะเพราะไงก็เป็นพ่อของลูกอ่ะเนี่ยดูสิช้ำไปหมดเลยอะค่ะจนกระทั่งฟางเส้นสุดท้ายเธอบอกว่าไม่ได้แล้วถ้าฉันอยู่ต่อนะลูกฉันอาจจะโดนเหมือนฉันก็ได้ตัดสินใจบอกแม่และวินาทีนั้นมาอยู่กับแม่แล้วก็เลิกรากันค่ะแต่ว่าปรากฏว่าเรื่องมันไม่จบนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาตามเธอถึงขนาดที่ฉุดลักษณะคล้ายกันเลยกับที่ฉุดลูกอะค่ะแต่ว่าเธอรอดมาได้ฟังคุณส้มนะคะเล่าย้อนอดีตค่ะ
เขาตีหนูที่บ้านหนูแต่โดนตีมาหลายครั้งแล้วแต่หนูไม่พูดแต่รอบนั้นตีเสร็จแล้วหนูก็ไม่ไหวแล้วก็เลยบอกแม่ทีนี้มันไม่กล้าเข้าบ้านมันไม่กล้าเข้าบ้านหนู มันก็ไปอยู่เล่ร่อนอยู่ที่อื่นเข้าบ้านมันก็ยังไม่กล้าเข้าเพราะที่บ้านเขาไม่เอาเขาแล้วไง ส่วนลูก ตอนนี้หนูไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนหนูใจหนูร้อนหนูอยากจะตามหาเองแต่หนูก็ไม่รู้ว่า ต้องไปหาที่ไหนอะแล้วมันไปทางไหนอะ ใครที่ช่วยหนูได้ก็คือตอนนี้ก็คือช่วยหนูหน่อยเพราะว่าลูกหนูยังเล็ก หนูเป็นแม่เนาะ ลูกในใจหนูคนเป็นแม่ก็จะเข้าใจว่า รักลูกขนาดไหน ถ้าเขารักลูกจริงๆเขาจะไม่ทำหนูตั้งแต่ลูกก่อนท้องหนูท้องใหญ่เขาก็ตีหนูคลอดหนูแผลแม่เขาก็ตีหนู ถ้าเขารักเขาจะไม่เอาลูกไปอย่างนี้
ไม่ต้องร้องไห้
หนูอดทน
ถ้าหน่วยงานไหนมาช่วยหนูก็รับไว้นะรู้เปล่าแล้วก็หนูไม่ต้องกังวลเรื่องที่ตำ
ซึ่งหลายคนบอกว่าเธอทำถูกแล้วนะคะที่แยกออกมาแต่ทีนี้มันยังไม่จบนะคะเธอบอกว่าตอนนี้สิ่งที่อยากจะให้ชาวโซเชียลเนี่ยช่วยดูคือทะเบียนรถ ตามหาให้หน่อยนะคะในภาพอาจจะไกลนิดนึงนะคะทีนี้ย้อนกลับไปว่าผู้ชายคนนี้มีพฤติกรรมในการชอบฉุด เวลาใครไม่อยากอยู่ก็จะฉุดโดยเฉพาะเธอตอนช่วงแรกๆย้อนกลับไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น7 มีนาคม 2568 หลังจากที่เธอคลอดลูกค่ะทีนี้เนี่ยคือพรจรัสก็คือคุณส้มนะคะแม่ของเด็กมาพร้อมกับเพชรน้ำหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนไปหาคุณหมอค่ะหาหมอฟังเสร็จแล้วแต่ปรากฏว่าฝนตกก็เลยยืนรอแล้วก็ใส่เสื้อฝนจังหวะนั้นสังเกตรถกระบะสีดำคุ้นๆไหม
คันเดียวกันกับเมื่อกี้เหรอครับ
อาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่สักพักเนี่ยเดินเดินเดินลงมานะคะแล้วก็มีผู้ชายลงมาจากรถคันนี้ค่ะแล้วก็เหมือนมาทำเป็นถามทางเอ้ยร้านซ่อมรถแถวนี้อยู่ไหนซึ่งอันนี้ไม่ใช่สามีเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครสักพักเธอก็ให้คำแนะนำเนี่ยเดี๋ยวพรจรัสจะขึ้นรถไปนะแล้วทีนี้ก็จะมีผู้ชายเดินลงมานี่นะผู้ก่อเหตุมาละเฮ้ยน้อง ร้านที่ซ่อมรถอ่ะมันอยู่แถวไหนพี่ไม่ใช่คนแถวนี้พอจะรู้จักไหมสองคนนี้ก็งงๆแล้วก็เธอรู้สึกว่ามึนๆด้วยเพราะผู้ชายคนนี้ฉีดน้ำหอมแรงมากแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรหลังจากนั้นก็ขับขี่รถเพื่อที่จะกลับบ้านแต่ปรากฏว่าไอ้เจ้ารถกระบะกับผู้ชายคนนี้ค่ะขับรถตามแล้วมีช่วงจังหวะหนึ่งปาดหน้าเธอค่ะแล้วก็ชากกุญแจรถซึ่งตรงนี้แหละค่ะเป็นจุดที่ทำให้เธอนั้นรู้ตัวแล้วว่าไม่ปลอดภัยทั้งหมดทั้งมวลเพราะอะไรเธอถูกติด GPS เนี่ยจะมีช่วงหนึ่งที่อยู่ตรงสะพานนะไปที่สะพานเลยก็ได้ค่ะตรงนี้แหละค่ะเพื่อนเธอเนี่ยเพชรน้ำหนึ่งนะส่วนเพื่อนก็คือพรจรัสเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้คือพยายามที่จะถ่ายรถกระบะว่ารถกระบะคันนี้เป็นใครมาจากไหนหลังจากนั้นชาวบ้านมามันรู้ตัวมันก็เลยขี่หนีไปเนี่ยทะเบียนชัดเจนเลยค่ะแล้วเธอก็มาดูรถทีหลังว่าอ้าวรถมอเตอร์ไซค์ถูกติด GPS เรื่องนี้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปลวกแดงแล้วกำลังติดตามนะคะซึ่งตอนนี้ล่าสุดหัวใจของคนเป็นแม่และยายและคุณตา ผ่านมาคืนนึงแล้วเป็นยังไงบ้างหลานชายไม่รู้จะอยู่สุขหรือเปล่านะคะจะร้องไห้หาแม่หรือเปล่าปรากฏว่าผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาค่ะว่าทางผู้กำกับสภ.ปลวกแดงจังหวัดระยองพันตำรวจเอกนาวินบอกว่าอดีตลูกเขยที่พาลูกของตัวเองวัย2 ขวบนี้ไปตอนนี้เด็กปลอดภัยแล้วนะคะโล่งใจไปนิดนึง
อ๋อ ค่ะ
แต่ไปไกลมากจากระยองไปที่ไหนคะเอาไปที่สุรินทร์
โอ้โฮ
ไปทางภาคอีสานเลยนะคะทีนี้ตำรวจเลยบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้กำลังติดต่ออยู่ให้ทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยเจรจาส่วนทางพม.จังหวัดระยองบอกว่าตอนนี้ห่วงเด็กมากที่สุดกำลังคุยกับทางพม.ทางฝั่งศรีสะเกษอยู่ให้ช่วยดูแลเด็กนะคะมีเสียงของโสพลค่ะ
ข้ามเลย
เป็นเจ้าหน้าที่หัวหน้าพม.จังหวัดระยองค่ะ
การประสานงานกับบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเรามีบ้านพักเด็กและครอบครัวทั่วประเทศนี้เด็กอยู่กับพ่ออยู่กับใช่ครับอยู่กับพ่ออันนี้ที่เราได้ข้อมูลมาเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ตอนนี้เด็กปลอดภัยดีสิ่งที่ต้องลงไปดูก็คือว่าในเรื่องของสภาพจิตใจเด็กนะครับอันนี้ก็ เราก็เป็นห่วงครับตรงนี้สิ่งที่เราเป็นห่วงที่สุดนั่นก็คือตัวเด็กสภาพจิตใจของเด็กในเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็ไม่น่าห่วงน่าจะไม่มีคาดว่านะฮะคงไม่มีการทำร้ายร่างกาย
ค่ะพม.ก็บอกว่าสุดท้ายก็ขอให้คุยกันให้รู้เรื่องเจรจากันเข้าใจลงได้ด้วยดีนะคะขอให้น้องปลอดภัยด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
น่าจะนึกถึงสวัสดิภาพและความปลอดภัยของเด็กเป็นสำคัญเนาะ
อืม โอ้โฮจริงๆอะผู้ชายแบบนี้ก็ไม่มีใครที่ไหนอยากจะอยู่ด้วยนะครับ